ป them, ัญญาในความปรากฏแห่งอัตเป็นอัตถาปฏิสัมพิทายานปัญญาในความปรากฏแห่งธรรมเป็นธรรมปฏิสัมพิทายานปัญญาในความปรากฏแห่งนิยรุติเป็นนิยรุติปฏิสัมพิทายานปัญญาในความปรากฏแห่งปฏิพานเป็นปฏิพานะปฏิสัมพิทายานปัญญาในความกระจ่างแห่งอัตเป็นอัตถาปฏิสัมพิทายาน ปัญญาในความกระจ่างแห่งธรรมเป็นธรรมะปฏิสัมพิทายานปัญญาในความกระจ่างแห่งนิรุติเป็นนิรุติปฏิสัมพิทายานปัญญาในความกระจ่างแห่งปฏิภาณเป็นปฏิภาณะปฏิสัมพิทายานปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งอาจเป็นอาฐาปฏิสัมพิทายานปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งธรรมเป็นธรรมะปฏิสัมพิทายาน ปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งนิรรติเป็นนิโรติปฏิสัมพิทายานปัญญาในความรุ่งเรืองแห่งปฏิพานเป็นปฏิพาณะปฏิสัมพิทายานปัญญาในความประกาศอาจเป็นอัฏฐปฏิสัมพิทายานปัญญาในความประกาศธรรมเป็นธรรมมะปฏิสัมพิทายานปัญญาในความประกาศนิโรติเป็นนิโรติปฏิส,ส <hundred> ัมพิทายาน ปัญญาในความประกาศปฏิพานเป็นปฏิพานณปฏิสัมพิทายาน